บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
จนแท้ๆไหนเอา
ป้าเขาจะพูดอะไรโน่น เอาเต็มที่เลย
ลุงตู่อยู่ไหนกลับมาหน่อย
เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่
เอาไปเอา
เอาใหม่เอาใหม่
ว่าลุงตู่อยู่ไหนกลับมาเถอะ ฟางก็จุดได้สี่โมงเย็นนี่จุดฟางก็ไม่ได้ ฟางก็กินข้าวข้าวก็ทุกข้าวก็ทุกอะไรกิน
ลุงตู่จัง
คิดถึงลุงตู่จัง
แจ้งข่าวพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนกันบ้างค่ะคุณผู้ชมวันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามนะคะในเรื่องของพี่น้องเกษตรกรชาวนาวอนให้ทางรัฐบาลเรียกร้องให้ทางรัฐบาลค่ะด้านดำเนินการโครงการประกันรายได้ตันละ หนึ่งหมื่น บาทนะคะแล้วก็พ่วงเรื่องของไร่ละห้าร้อยบาทงดในเรื่องของการเผาและที่สำคัญค่ะพี่น้องเกษตรกรชาวสวนปาล์มตอนนี้ราคาพุ่งในรอบสองปีด้วยส่วนรายละเอียดเป็นแบบไหนเดี๋ยวนันพาคุณผู้ชมไปติดตามค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกรทุกๆท่านนะคะที่อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดตอนนี้นะคะพี่น้องเกษตรกรชาวนาค่ะก็มีการทวงถามให้ทางรัฐบาลเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของโครงการประกันรายได้ตันละ หนึ่งหมื่น บาทสืบเนื่องว่าราคาข้าวตอนนี้ตกต่ำนะคะพี่น้องเกษตรกรชาวนาก็เรียกร้องให้ทางรัฐบาลเข้ามาช่วยเหลือค่ะในส่วนของราคาข้าวเปลือกข้าวนาปรังลดลงตอนนี้เหลือแค่ เจ็ดพัน ถึง แปดพัน บาทต่อตันนะคะซึ่งลดลงจากปีก่อนถึง ห้าพัน บาทเลยค่ะคุณผู้ชมทำให้พี่น้องเกษตรกรชาวนาทางภาคกลางนะคะก็ลุกขึ้นมาประท้วงขอให้ทางรัฐบาลประกันราคาข้าวนะคะที่ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อตันค่ะพร้อมขอค่าชดเชยไร่ละห้าร้อยบาทเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่อง ส่วนเรื่องของราคาข้าวลดลงในส่วนของพื้นที่ต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจังหวัดชัยนาทราคาข้าวเปลือกก็มีการลดลงด้วยเช่นกันอยู่ที่ สามพันสามร้อย บาทถึง สี่พันหนึ่งร้อย บาทต่อตันนะคะซึ่งในส่วนของเรื่องนี้ส่งผลกระทบอย่างหนักให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาขณะเดียวกันนะคะในเรื่องของราคาข้าวขาวในประเทศแล้วก็การส่งออกก็ตกลงไปตามกันด้วยค่ะทีนี้มาดูในเรื่องของราคาปาล์มน้ำมันนะคะมีการพุ่งสูงขึ้นในรอบสองปีส่วนทางกับราคาข้าวของพี่น้องเกษตรกรชาวนาในเรื่องของราคาปาล์มทลายพุ่งสูงสุดอยู่ที่ เก้าบาทเก้าสิบ สตางค์ถึง สิบบาทสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะเนื่องจากว่าผลผลิตลดลงจากภัยแล้งนะคะทำให้พี่น้องเกษตรกรกลุ่มผู้ปลูกปาล์มน้ำมันนะคะขายได้ในราคาที่สูงขึ้นนั่นเองค่ะก็ยินดีกับพี่น้องเกษตรกรที่ขายราคาปาล์มน้ำมันพุ่งสูงสุดในรอบสองปีแต่พี่น้องเกษตรกรชาวนาตอนนี้ก็มีการจี้ให้ทางรัฐบาลนะคะสำหรับเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวนาปังนะคะคุณผู้ชมก็วอนให้ทางรัฐบาลเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของโครงการประกันรายได้ค่ะก็อยากจะให้ประกันราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อตันพร้อมกับชดเชยไร่ละห้าร้อยบาทเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมในเรื่องของการงดการเผาด้วยค่ะเอาละค่ะนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ผมเป็นชาวบ้านที่เดือดร้อนและเป็นกรรมการที่เกิดขึ้นชาวนาเป็นโจทย์อีกแล้วครับเป็นจำเลยอีกแล้วครับก็ขอเป็นกำลังใจให้วันนี้นะครับให้วันนี้ที่ชาว
โอนความผิดมา พี่ พี่ที่ไปทำสื่อกับอุตสาหกรรม นะ
วันนี้ หนังสือไม่ต้องพูดกันแล้ว พวกผมพวกเราชาวตำบลไผ่พระนะฮะบางเพลินบางไทรก็ตรงนี้เป็นอันดับหนึ่งกระทรวงพาณิชย์ แล้วก็ผมก็ได้เข้าประชุมกับกระทรวงแห่งความรักแต่วันนี้ ผมไม่รักใครแล้วนอกจากชาวนาใช่ไหม มันเป็นอย่างนี้กระทรวงพาณิชย์จังหวัดเดี๋ยวเตรียมตัวนะครับเตรียมตัวมาให้คำตอบตรงนี้นิดนึงเอ้ามันก็จะหมดอยู่แล้ว ชาวนาจะไปขายใคร อะไรคิดอะไรไม่ปรึกษาใครเลย นึกจะตั้งคำตอบก็ตั้งคำตอบ แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงทุกท่าน นะฮะขอให้เปิดจุดรับซื้อเลยตอนพรุ่งนี้ เดี๋ยวนี้ฟังเขาดิฟังเขา ฟังเขาจะเอาเท่าไหร่ เนี่ยอย่างเงี้ยนึกมาจาก
นะครับก็ ส่วนของแกนนำนะครับที่เราไปที่รัฐรัฐสภานะครับตรงส่วนตรงนี้นะครับเราก็ได้มีการประสานงานให้ส่วนของกระทรวงพาณิชย์แล้วก็หน่วยงานต่างๆเข้ามารับหนังสือเมื่อวันที่สามสิบมกราคมนะครับและเมื่อวันที่สิบเอ็ดเมื่อวันที่สิบกุมภาพันธ์นะครับที่ไปยื่นหนังสือที่กระทรวงพาณิชย์